การเข้าเกียร์ถอยหลังนาวาร่านะครับ อันนี้รุ่นนี้มี6เกียร์นะ แล้วก็มีเกียร์ถอยหลัง ก็ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ จอดรถให้สนิท กดลงไปนะ กดลงไปมันจะ มีระยะยุบนะครับ กดลงไปประมาณ 1-2 เซนประมาณ2เซนครึ่งนะ มันจะจมลงไป2เซนครึ่งนะครับ จมลงไป2เซนครึ่งแล้วเราก็ โยกมาสุดนะ เหยียบคลัตช์ให้มิดนะครับรถจอดให้สนิท กดลงครับ กดลงให้สุด มันประมาณ2เซน กดลงให้สุดนะครับ มันจะสุดแล้วก็โยกมาสุดนะ แล้วก็ลงมา แค่นี้นะ เกียร์ถอยก็จะขึ้น เกียร์ถอย จอเกียร์ถอยก็จะขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่กดก็ไม่เข้านะใช่ถ้าไม่กดก็กลายเป็นเกียร์6แล้ว กลายเป็นเกียร์6จอไม่ขึ้นนะครับจอไม่ขึ้น เรากดลงนะ กด เหยียบคลัตช์ให้สุดจอดรถสนิทกดลงครับ กดลงตรงนะลงดิ่งลงไปใต้ท้องรถเลยครับ แล้วก็โยกมาสุดนะ จอถอยก็จะขึ้น จอถอยก็จะขึ้น นี่เราปลดเราจะหลุด กดให้สุดแล้วก็ถอย โยกสุด กดลงไปนะ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะ บางยี่ห้อก็จะมีปอกตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นได้ เวลาจะใส่เกียร์ถอยหลังต้องดึงปอกขึ้นนะครับ บางยี่ห้อเกียร์อยู่นี้ก็ต้อง ดันมาให้โยกมาให้สุดเลย แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ต้องฝึกนะครับ ฝึกให้เกิดความชำนาญคล่องแคล่วว่องไวนะครับ เพราะว่า เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเราถอยหน้าเดินหลัง รถไม่ทันบางทีรถอื่นจะมาเฉี่ยวเราได้นะครับ แล้วฝึกให้คล่องเลยนะ ต้องฝึกให้คล่องนะครับ จอดรถให้สนิทนะครับ ฝึกให้ติดนะ รถยุโรปส่วนมากจะดึงนะถุงตัวนี้จะยกได้นะ ส่วนมากจะยกตัวนี้นะส่วนมากรถยุโรปจะยกตัวนี้ขึ้นมาเป็นเดือยอยู่ข้างล่างยกตัวคุมนี้ขึ้นมาก็เข้าได้ ไอ้พวกนี้สำคัญนะครับ ต้องฝึกนะครับรถเราก็ต้องฝึกนะครับเอาให้คล่องเลยนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเราถอยหน้าเดินหลังไม่ทันบางทีก็ คืบสองคืบนี่ก็ บุดหวิดได้นะครับ ใช่อาจจะรอดพ้นจากความเฉี่ยวชนความตายได้ เพียงแค่คืบสองคืบนี่แหละ